สวัสดีครับผมใหม่ERROR MANครับคลิปนี้มารีวิวรถนะครับก็ได้รถจักรยานไฟฟ้ามาใหม่นะครับเป็นยี่ห้อ JNT นะครับ นี่หน้าตาก็ประมาณนี้นะครับจริงๆด้านหลังนะครับเขาจะมีกล่องมาให้นะครับกล่องเก็บพวกของอุปกรณ์อะไรพวกนี้แต่ว่าผมถอดออกนะครับ หน้าตามันเลยเป็นแบบนี้นะครับเดี๋ยวจะขึ้นรูปให้ดูนะครับตอนที่มันยังมีกล่องอยู่หน้าตามันเป็นยังไงล้อ 1,000 วัตต์นะครับ แบตเดิมเขาให้มา4ลูกนะครับ48โวลต์ความเร็วตอนแรกที่ได้มาก็อยู่ที่ประมาณเต็มที่เลยนะครับประมาณ40กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับใช้ GPS จับนะครับ ตัวล้อด้านหน้าเป็นล้อแม็กสีแดงนะครับ ด้านหลังก็เป็นล้อ brushless มอเตอร์ brushless นะครับสีแดงเหมือนกันดำแดง ตัวล้อขอบ10นะครับ ใส่ยาง275นะครับขอบ10ถ้าเกิดใครซื้อรุ่นนี้นะครับก็จะมีของแต่งมาให้เลยนะครับนี่ดูดิสเบรกหน้าหลังนะครับตัวดิสเบรกหน้านะครับเขาก็จะเป็นแบบคาลิเปอร์แบบจับด้านในนะครับนี่เท่เลย นะครับ ปกติล้อมันจะ ดิสเบรกจะจับด้านนอกแต่ตัวนี้จับด้านในนะครับก็ดูแปลกดีนะครับดูเท่ดีนะครับ ด้านหลังก็เป็นดิสเบรกปกตินะครับ เป็นดิสเบรกน้ำมันจริงๆนะครับตัวนี้ ตอนนี้นะครับก็ เดิมมันมา4ลูกนะครับผมก็เพิ่มแบตไปอีกลูกหนึ่งนะครับเป็น5ลูกตอนนี้กำลังทำ balance แบตอยู่นะครับ เดี๋ยวจะ มีวิดีโอขึ้นให้ดูนะครับว่า balance แบตทำไมนะมาดูการ balance แบตนะครับก็ทำไมจะต้อง balance แบตนะครับเดี๋ยวผมจะลองใช้มิเตอร์วัดโวลต์ให้ดูนะครับว่าแบตแต่ละก้อนเนี่ย มัน มีขนาดแรงดันเท่าไหร่นะครับก็ลูกนี้นะครับจะเป็นลูกที่ผมเอามาล่าสุดนะครับมันจะไม่เท่ากับ ลูกที่ใช้มาก่อนหน้านี้นะครับพวก4ลูกอันเนี้ยเราใช้มาแล้วนะครับแรงดันจะใกล้เคียงกันแต่ว่าลูกนี้มันเป็นลูกที่เอามาใหม่มันจะไม่เข้าพวกกันนะครับเราก็เลยจะต้องมาทำการ balance แบตเพื่อให้แรงดันทุกก้อนนะครับมันเท่ากันนะครับก็เดี๋ยวจะลองวัดให้ดูนะครับแบตเตอรี่นะครับด้านขั้วลบนะครับผมทำการต่อขนานไว้หมดแล้วนะครับทั้ง5ลูกนะครับผมจะใช้มิเตอร์นะครับวัดให้ดูนะครับว่าแรงดันแต่ละลูกนะมันแรงดันเท่าไหร่นะครับซึ่งลูกที่เราได้มาใหม่เนี่ยมันจะไม่เท่ากับลูกที่เราทำการ balance มาก่อนนะเนี่ย4ลูกที่เราใช้งานกันมาเนี่ย มันจะต่างจากพวกอยู่แล้วนะครับเดี๋ยวผมจะลองวัดลูกที่ได้มาใหม่ก่อนเลย 14.0 นะครับ ลูกที่2อันนี้ลูกเก่านะครับ 14.2 14.3 ประมาณนี้ ลูกต่อไปนะครับ 14.2 14.3 แล้วก็ลูกที่4นะครับ 14.2 ประมาณนี้ลูกสุดท้ายนะครับ 14.2 เนี่ย ไอตัว4ลูกเก่าเนี่ยมันจะใกล้เคียงกันหมดเลยเพราะว่าเราได้ทำการ balance แล้วก็ใช้งานมาแล้วนะครับ แต่ว่าลูกใหม่ที่ได้มาเนี่ย 4.0 ประมาณนี้นะครับมันจะต่างกันประมาณ 0.3 นะครับถ้าเกิดเราไม่ทำ balance เนี่ย เวลาชาร์จนะครับมันจะ มันจะไม่เท่ากันแล้วก็ลูกไหนที่ต่ำเนี่ยมันก็จะแรงดันไม่ถึงแต่ลูกไหนที่มากกว่าเพื่อนนะแรงดันมันก็จะอัดเข้าไปมากกว่าแล้วก็อาจจะทำให้เกิดการเสียหายนะครับอาจจะไม่พังภายในวัน2วันแต่ว่า ใช้ไปมันจะพังไวกว่าปกตินะครับก็เลยจะต้องทำแรงดันให้มันเท่ากันส่วนวิธีการ balance ก็จะต่อขนานกันนะครับ5ก้อนนะครับเดี๋ยว ตัวไฟแรงดันแบตเตอรี่เนี่ยมันจะไกล่เกลี่ยให้แต่ละลูกเนี่ยมีแรงดันที่ใกล้เคียงกันมากที่สุดนะครับก็จะทำลักษณะคล้ายๆกับตัว ข้างนี้นะครับข้างขั้วลบเนี่ยก็คือเอามาต่อกันหมดเลยลบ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 หมดเลยนะครับห้ามสลับขั้วเด็ดขาดนะครับไม่งั้นอาจจะช็อตได้นะครับไฟ spark แน่นอนถ้าเกิดเราต่อขั้วผิดเนี่ยก็คือต่อขนานทุกลูกนะครับเอาลบมาชนกันหมดเลยแล้วก็บวกชนกันหมดเลย แค่นี้ก็เป็นการ balance นะครับแล้วก็ทิ้งไว้สัก3ชั่วโมง4ชั่วโมงแล้วลองมาวัดดูอีกทีครับว่าแรงดันมันใกล้เคียงหรือยังถ้าใกล้เคียงกันแล้วก็ สามารถใช้ได้หรือว่าถ้าเกิดเราไม่ทำ balance ก็คือเอาลูกที่มันน้อยสุดเอาไปชาร์จ ให้มันเต็มลูกที่มากที่สุดเราก็เอาหลอดไฟมาเสียบไว้เพื่อให้มันคลายประจุออกแล้วก็ให้แรงดันมันใกล้เคียงกันนะครับเดี๋ยวผมจะประกอบ ขั้วบวกทั้งหมดนะครับแล้วเดี๋ยว ลองมาดูกันนะครับตอนนี้นะครับ ผมก็ใส่ตัวขั้ว บวกทั้งหมดแล้วนะครับตอนนี้ก็ทำการ balance แล้วก็จะลองเช็ค โวลต์ดูนะครับ ตอนนี้ก็ 14.3 นะครับทุกจุดจะต้องเท่ากันนะครับ เพราะว่าเราได้ต่อกันเป็นเส้นเดียวกันหมดละ นี่ 14.3 นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็เราก็จะรอสักพักหนึ่งแล้วค่อยมาแกะแล้วก็วัดดูว่าแบตมันเท่ากันหรือยังนะครับช่วงนี้ก็ระวังนะครับเพราะว่าสายนี้ผมใช้เป็นสายทองแดงเปลือยเลยนะครับ ก็ถ้าเกิดมีอะไรมาพลาดมันก็อาจจะเกิด อาการช็อต spark ได้เดี๋ยวรอให้มัน แรงดันเท่ากันนะครับเดี๋ยวผมจะ ใส่แบตแล้วก็ไปทดสอบกันในคลิปหน้าแล้วกันนะครับคลิปนี้น่าจะไม่ทันนะครับ มาดูตัวรถ ตัวไฟนะครับไฟทุกดวงของคันนี้ก็จะเป็น LED ทั้งหมดนะครับ นี่นะครับ เป็น LED ทุกดวงนะครับ มีไฟหน้านะครับ มีไฟเลี้ยวมีแต่อะไรครบนะครับ ตอนนี้ยังเปิดไม่ได้นะเพราะว่า ถอดแบตอยู่นะครับ เปิดเบาะให้ดูนะครับ อันนี้ก็จะเป็นช่องไว้เก็บแบตนะครับแบบ ลึกมากนะครับนี่ใส่แบต6ลูกสบายพอดีเลยครับถ้าเกิดใครใส่6ลูกหรือว่าใครเปลี่ยนเป็นแบตลิเธียมก็จะมีพื้นที่เหลือเยอะเลยนะครับ อันนี้เป็นเบรกเกอร์นะครับ ตัวชุดกล่องไฟจะอยู่ตรงนี้ครับ เดี๋ยวผมจะขึ้น ตอนนี้ผมแกะให้ดูนะครับแกะชุดนี้ให้ดูนะครับแล้วก็ถ้าเกิดใครเดิมมา4ลูกนะครับจะเพิ่มเป็น5ลูกมันจะมีปลั๊กอยู่ตรงนี้นะครับเราต้องทำการเสียบนะครับตอนแรกผมก็ไม่ได้เสียบมันแล้วก็เข้าใจว่า ทำไม ล้อไม่หมุนนะครับมันจะมีปลั๊กอยู่ตัวหนึ่งไว้เสียบพอเสียบปุ๊บหน้าจอตรงนี้ มันจะขึ้นเป็น60โวลต์นะครับตอนแรกมันจะเป็น48พอเสียบปลั๊ก ตรงนี้ มันจะมีอยู่อันนึงนะครับเอาไปเสียบกันนะไฟก็จะเช็คว่าเป็น60โวลต์นะครับเดี๋ยวก็จะ เอาวิดีโอมาให้ดูนะครับ ตัวนี้ไม่มีบันไดปั่นนะครับนี่แต่จริงๆมันมีร่องมีรูอยู่ใครจะไปใส่เพิ่มก็น่าจะได้อะ ตรงดุมหลังเนี่ย มอเตอร์มันก็มีเฟืองเอาไว้ใส่สเตอร์ได้อยู่นะครับ แล้วก็มีที่พักเท้าเป็นอลูมิเนียม ก็ครบนะครับใครที่ ซื้อรุ่นนี้มาผมว่าสเปคมัน ให้มาดีกว่าตัวอื่นนะครับหนึ่งก็ขายอยู่ที่ประมาณ 20,000 ต้นๆมั้งครับก็จะได้เป็นล้อแม็กหน้าหลังเลย ถ้าตัวอื่นผมดูมาตัวล้อหน้านะครับมันจะเป็นคล้ายๆเป็นเหล็กนะครับแล้วก็ ตัวดิสเบรกอ่ะมันจะไม่ใช่แบบนี้นะมันจะเล็กกว่านี้ พวกระบบโช้คอะไรพวกนี้ก็นิ่มดีนะครับตัวนี้ แบบนิ่มนิ่มมากอ่ะ ผมขับแล้วก็สบายนะไม่สะเทือนน้ำหนักผมก็อยู่ที่ประมาณ90กว่าๆขับได้สบาย ผมสูง180กว่าก็นั่งได้สบายพื้นที่วางขาด้านหน้ากว้างมาก ตรงนี้เป็นช่องชาร์จนะครับนี่มีรูชาร์จอยู่ เดี๋ยวคลิปหน้าจะมา test ให้ดูเดี๋ยวรอให้แบตเตอรี่มันเรียบร้อยก่อนนะครับ วันนี้เอามาให้ดูกันนะครับว่า ได้รถไฟฟ้ามาใหม่นะครับ ก็ตอนแรกมาได้40กิโลนะครับ ต่อชั่วโมงเดี๋ยวลองใส่แบตเพิ่มไปอีกหนึ่งลูกเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าความเร็วมันจะเพิ่มมากขึ้นหรือเปล่านะครับใช้ความเร็วจาก GPS นะครับเนื่องจากไอ้จอที่เขาให้มาเนี่ยมันเพี้ยนนะครับ รถขับได้จริง40แต่ว่าหน้าปัดขึ้นไป60นะครับเพี้ยนไป20เลยนะครับ ก็เดี๋ยวอาจจะต้องทำการเปลี่ยนจอนะครับ หรือว่าลองแกะมาดูว่าด้านในมันมีตัวปรับอะไรหรือเปล่านะครับ เรามาดูชุด ฟังก์ชันการใช้งานนะครับก็มีเกียร์นะครับ3ระดับ1 2 3นะครับ มีอันนี้เป็น ชุดคล้ายๆตั้งค่าอะไรอันนี้ผมไม่เข้าใจเหมือนกันกดแล้วมันไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับอันนี้ก็เป็นชุด เปิดปิดไฟหน้านะครับเป็นไฟ หรี่ไฟหน้าอันนี้ปิดนะครับ แล้วก็มีไฟเลี้ยวแต่นี่เสียงแต่เหมือนรถมอเตอร์ไซค์นะครับ แล้วก็ไฟสูงไฟต่ำอันนี้ก็เป็นเกียร์ถอยหลังนะครับแล้วก็เกียร์จอด เกียร์ถอยหลังก็คือเวลาใช้งานก็กดค้างแล้วก็บิดคันเร่งมันก็จะถอยหลังนะครับส่วนเกียร์ P เนี่ยเวลาเรากดไปมันก็จะบิดไม่ขึ้น หรือว่าเราเปิดสวิตช์ใหม่ๆเราก็ต้องกด ปุ่มนี้นะครับเพื่อที่จะให้คันเร่งมันทำงานนะครับ ก็มีประมาณนี้ กุญแจนะครับจริงๆมันมีรีโมทด้วย แต่ว่าผมไม่ได้ใช้มันนะครับรีโมทวิธีการใช้กุญแจก็กด อย่างนี้ก็จะเป็นการเปิดเบาะนะครับ หรือว่าถ้าจะล็อกคอนะครับก็เหมือนมอไซค์เลยกดลงไปแล้วก็หมุนนะครับ เนี่ยมันก็จะเป็นการล็อกคอ จะคืนก็กดลงไปแล้วก็บิดคืน ก็ประมาณนี้เดี๋ยวคลิปหน้านะครับมาดูกันนะครับว่าความเร็วมันจะได้เท่าไหร่นะครับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับยังไงก็ อย่าลืมติดตามกดติดตามไว้นะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าจะทยอยทำเกี่ยวกับรถคันนี้ให้ดูนะครับ ไปแล้วครับสวัสดีครับ